นี่ครับเจ้าหนึ่งบางชันวันนี้มานี่นะครับผมสีทองครับไกลนะฮะไกลแล้วครับ
ไปนะครับตีสาดยาวไปนี่เอ้าเปิดหัวไม่ออกตัวลากขึ้นเองจอจอตีสะบัดมาไปเกี่ยวหนึ่งเข้าลากให้เอง
ไปลากเองครับไกลครับ
คืนไป
โอ้ไม่ได้แต้มนะครับ
เกมเกี่ยวนะสำหรับ
โอ้โหนะฮะน่าเสียดายครับ
ไม่ยอมให้ทางเจ้าสนามได้
เจ้าหนึ่งบางชันนะครับโอ้โหลูกลากครับ
ยังอยู่นะเพราะว่าทางเสกแทงไล่มาหา
มานะครับ
หัวเสกสรรยกเข้าไป
โอ้ลูกตีหัวครับ
ตีสารเอาไปนะครับลง
นะครับเปิด
เสกสรรยกเข้าไปลูกนี้ตีเฉือนๆลงไปนะครับความคมไม่ต่างกันนะครับขึ้นอยู่กับตัวยกนะครับ
โอ้โหหนึ่ง กระโดดสูงมากนะฮะเจ้าหนึ่งครับ
ถึงตัวจะเตี้ยนะขาโดยกเข้ามาลูกล้นนะครับจะเป็นแต้มหรือเปล่าเอ้าไม่ทันต้องแก้ไปก่อนนะแพ้ข้ามไปต้องสามดาบสองจะล้นอีกหรือเปล่ากลัวล้นนะครับยกดีเอ้ายังอยู่หนึ่งตีไปตีเกี่ยวโดโดยกเข้ามาสามดาบสาม
เปิดนะฮะ ยกขึ้นมา เอา นะครับยกขึ้นมา โดนเกี่ยวนะครับ โอ้โห
บางวันกระโดดจอจอไม่เหลือนะครับ
เกมเกี่ยวนะฮะเจ้าหนึ่งแน่นจริงๆครับ
กัน โชว์เกมเกี่ยวแต่ว่า control ลูกไม่เข้าอ่อนมาแย่งกัน
เอา ไงครับ
เตะขันยกเข้าไป นะครับ
โอ้หัวเน็ตนะครับ
เหมือนไม่รู้กัน
ช่องกลางครับ
สี่ต่อห้านะครับ
ยกขึ้นมา
เตะขันยกเข้าไปหนึ่งตีไปดีนะ
โอ้เจ้าหนึ่งนี่กระโดดแข็งแรงจริงครับ
ตีมาหาเสกสรรเปิดหัวยกเข้าไป
โอ้โห
ไม่ให้เหลือนะครับเข้าช่องกลางอีกแล้ว
มานะครับเสกสรรยกขึ้นไป
เปิด สารยก จอจอตีเกียวโดจะเป็น
โอ้โห โอ้ห่างเน็ตครับ
หลังตีมา
โอ้ไม่ข้ามครับ
หน้าขวานี่ยังเปิดได้นะครับโดย
ยกขึ้นมา
จอจอตีเกียวหนึ่งจะเป็นแต้มหรือเปล่า
โอ้โหโดนเกี่ยวครับ
ลูกนี้ตีหายเป็นแต้มนะโชว์เกมเกี่ยวเหมือน
โอ้นะครับ เกี่ยวเฉยครับหกต่อห้าครับ
เกี่ยว
หนึ่งนี้สุดยอดนะฮะเกมเกี่ยวครับ
มาหา
หน้าขวาครับ
ขวายกซ้ายเข้าไป
ยกขึ้นมา โอ้ลูกนี้นะครับ
นี่ช่องกลาง
ไปนะฮะ
ได้นะเสกสรรยกเข้าไปจอจออย่างนี้ก็ไม่เหลือนะครับ
โอ้โหขึ้นไปขย่มเลยฮะ
เปลี่ยนแรงมา
เปิดหัวครับ
เปิดหัว
ยกขึ้นมา
ลูกนี้ตีตีเกี่ยวแต่ว่ามันติดครับแฉลบออกข้าม
โอ้ลูกนี้ครับ เอาตัด
หยอด
หน้าขวาครับ
หน้าขวา
ยกขึ้นมา
ยกเข้าไปจอจออย่างนี้ก็ไม่เหลือ้นะครับตีหายนะครับตรงกลางนะครับโดเปิดซ้ายยกขวาเข้ามา
โอ ลูกนี้ฮะ โอ้
ตีสะบัดมา
โอ้โห
อยู่นะครับ control ไปตีสะบัดไป
ยังอยู่ครับเจ้าหนึ่งบางชันนะฮะ
ยกเข้ามาสามดาบสองตี
เอาโดนเกี่ยวอีกครับ
จะเป็นแต้มหรือเปล่าหนึ่งตียาวไป
โอ้